คุณแม่คนไหนเคยเจอปัญหาอาหารเด็กเลอะเทอะอุปกรณ์ไม่พร้อมหรือกังวลเรื่องความปลอดภัยของลูกน้อยตอนทานอาหาร เรามีทางออกที่ครบครันสำหรับคุณแล้ว ขอแนะนำชุดทานอาหารสำหรับเด็กรุ่นพิเศษที่รวมทุกอย่างที่คุณต้องการไว้ในเซตเดียวปลอดภัยไร้สาร บี พี เอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกแบบมาเพื่อเด็กน้อยโดยเฉพาะ ผ้ากันเปื้อนนุ่มสบายกันน้ำกันคราบทำความสะอาดง่าย พร้อมรองรับอาหารที่หล่นช่วยให้เสื้อผ้าของลูกน้อยสะอาดเสมอแม้จะฝึกทานอาหารเอง แก้วหัดดื่มดีไซน์พิเศษป้องกันการหกเลอะจับถนัดมือฝาปิดป้องกันฝุ่นและแมลงช่วยฝึกลูกน้อยให้ดื่มน้ำเองได้อย่างมั่นใจ ถ้วยแบ่งนมผงสี่ช่องพกพาสะดวก เตรียมไว้ล่วงหน้าประหยัดเวลา ไม่ต้องพกกระป๋องนมใบใหญ่เหมาะสำหรับการเดินทาง ชามสูญญากาศเก็บความร้อนได้นานพร้อมช้อนวัดอุณหภูมิอัจฉริยะที่เปลี่ยนสีเมื่ออาหารร้อนเกินไป ป้องกันลูกน้อยจากอันตรายจากอาหารร้อนลวก ขวดนมขนาด แปด ออนซ์ดีไซน์พิเศษป้องกันอาการท้องอืด ล้างทำความสะอาดง่ายปลอดภัยไร้สาร บี พี เอ ชุดชามใส่อาหารพร้อมไม้บดอาหารให้เนื้อนุ่มพอดีสำหรับลูกน้อยช้อนและส้อมขนาดพอดีกับปากเด็กช่วยให้การป้อนอาหารเป็นเรื่องง่าย ช้อนและส้อมออกแบบเฉพาะสำหรับมือเล็กๆ ช่วยฝึกทักษะ การทานอาหารเองเสริมสร้างความมั่นใจให้ลูกน้อย สินค้าทุกชิ้นปราศจากพาราเบนและสาร บี พี เอ ทำให้ปลอดภัยต่อการใช้และไม่ส่งผลเสียกับเด็ก สินค้าทุกชนิดมีวิธีใช้การเก็บรักษาที่แตกต่างกัน โปรดอ่านคู่มือก่อนนำไปใช้งาน ครบครันด้วยคุณสมบัติที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ค้นพบสินค้าอื่นๆอีกมากมายเพิ่มเติมได้ที่นี่หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา